ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง2เลข Channel ครับ มาส่องแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ 22 สิงหาคม 2565 ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และจัดทำคลิปขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ มาส่องแนวทางกันครับจารย์บอสสายมูปล่อยเลขเด็ดแนวทางเด็ดๆมาแล้วสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ 22 สิงหาคม 2565 จารย์บอสสายมูนะครับปล่อยแนวทางเด็ดๆลาวพัฒนาวันนี้ 22 สิงหาคม 2565 ให้ 4 ตัว 3089 ย้ำ 3089 ตัด 3 ตัวได้ 2 ชุดได้ 089 390 089 และ 390 จับคู่ 2 ตัวได้ 6 ชุดได้แก่ 30 80 90 38 39 89 ย้ำ 30 80 90 38 39 89 แนวทางจากจารย์บอสสายมู ลาวพัฒนาวันนี้ 22 สิงหาคม 2565 และอีกอย่างหนึ่งนะครับจารย์บอสสายมูได้ทำพิธีขอโชคลาภนะครับ ซึ่งก็เป็นธูปนำโชคนะครับ ให้ตัวเลข 3 ตัวนะครับ เลข 3 ตัวนี้นะครับได้แก่ 379 ย้ำ 379 นี่คือแนวทางครับจากจารย์บอสสายมูยังไงก็แล้วแต่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดเลขดังแนวทางเด็ดๆครับ สวัสดีครับ